สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญชนิดชมประยูนเลขที่ 9 อยู่ชั้นป .2/2 ค่ะ วันนี้ จะมา
ทำอะไรคะ
พาทำบัวลอยค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้
ค่ะ อะไรบ้างเอ่ย
มีกะทิ
ค่ะมีกะทิ
มี
แป้งข้าวเหนียวค่ะ
แป้งข้าวเหนียว น้ำตาล
อันนั้นเกลือค่ะเกลือค่ะ
เกลือ
นี่
น้ำตาลปี๊บ
จ้ะน้ำตาลทราย
แล้วก็สี น้ำอัญชันค่ะ
น้ำอัญชันได้อะไรมั่งคะ ได้สีอะไรมั่งเอ่ย
ได้สีฟ้ากับสีม่วงค่ะ
สีม่วงทำยังไงคะ
สีม่วงจะทำ จาก อัญชันกับมะนาวค่ะ
เอาน้ำมะนาวบีบนะคะ มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงค่ะ และสีเขียวได้จาก
ใบเตยค่ะ
ค่ะ สีเหลือง
สีเหลืองทำมาจากฟักทองค่ะ
ค่ะ เอาไปต้มหรือนึ่งนะคะ เรามาบี้เอาเนื้อค่ะ
แล้วก็น้ำตาลแล้วก็เกลือค่ะ
ทั้งหมดมีเท่านี้นะคะ เราไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ
เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ